วางแผนภาษีไปทำเพื่อ โอเคเพื่ออะไรนะครับเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าภาษีมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ คนน้อยมากครับคือไม่รู้ว่าภาษีมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ภาษีเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคของโรบินฮูดและโรบินฮูดทำไงครับโรบินฮูดก็คือ ไปปล้นคนรวยถูกไหมแล้วไปช่วยคนจน มันเป็นอย่างนั้นจุดเริ่มต้นเนี่ยถ้าผมไม่มีข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับเริ่มต้นที่ประเทศอังกฤษนะครับครั้งแรกเลยนะครับของการวางของภาษีที่เกิดขึ้นนะครับก็คือทฤษฎีคล้ายๆโรบินฮูดปล้นคนรวยและไปช่วยคนจน แล้วหลังจากนั้นน่ะก็เกิดการขอความช่วยเหลือเกิดขึ้นครับขอความช่วยเหลือเพื่ออยากจะไปช่วยคนจนหรือคนที่ไม่มีเงินหรือไม่มีทุนทรัพย์นะครับก็เลยขอการระดมทุนก่อนนะขอการระดมทุนจากคนที่มีกำลังทรัพย์และระดมระดมระดมมาแล้วแจกจ่ายหลังจากนั้นน่ะมันก็เลยเกิดเรื่องของภาษีโอเคนะเนี่ยคนที่โดนภาษีมีใครบ้าง ถ้าจะบอกว่ามันมีทั้งภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อมต้องบอกว่าประชาชนทุกๆคนครับโดนภาษีหมดครับแต่เป็นเชิงภาษีทางอ้อมนะครับก็อยู่ในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับหรือว่า VAT นะครับก็จะอยู่ในทุกอย่างที่คุณซื้อครับที่ไม่ใช่อุปกรณ์ทางการเกษตรโอเคไหมไม่ใช่พวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยทางการเกษตรอย่างเช่น ยาสีฟันที่คุณไปซื้อแปรงสีฟันที่คุณไปซื้อทุกอย่างในเนี่ยมีภาษีหมดเขาเรียกมันว่าภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT นั่นเอง แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องของ VAT นะครับเราจะมาคุยเรื่องภาษีบุคคลธรรมดา ภาษีบุคคลธรรมดานะครับอย่างแรกก่อนเลยนะครับก็คือคนที่รับเงินเดือนครับเขาเรียกมันว่าภงด.1ครับ โอเคไหมครับภงด.1เนี่ยใช้สำหรับคนที่ทำงานรับเงินเดือนอย่างเดียวซึ่งเวลาเขาหักภาษีเขาจะหักแบบไหนหักแบบภาษีก้าวหน้าให้เราเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่าวันหลังเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเรื่องของการหักภาษีให้ฟังเนาะภงด.1สำหรับคนที่มีเงินเดือนนะครับ หักตามอัตราภาษีก้าวหน้าและก้าวหน้าแล้วมันก้าวหลังไหมส่วนใหญ่มันก้าวหน้าอย่างเดียวนะครับแล้วมันเป็นเท่าไหร่ก็ตามมาตรฐานนะครับโอเคนี่คือภงด.1นะครับส่วนที่2ครับภงด.3ครับภงด.3เนี่ยคือหัก 3% 3% จากเงินได้นั้นเขาหักใครครับ เขาหักบุคคลที่เป็นลักษณะการรับจ็อบโอเคไหมการรับจ็อบอย่างเช่นคุณทำงานฟรีแลนซ์คุณไปรับจ็อบเป็น OT งานนอกอะไรอย่างเงี้ยและคุณรับนู่นรับนี่มาและรับในนามบริษัทนะเขาจะหักภงด.3คือหัก 3% สมมุติว่างานชิ้นนั้นน่ะมันอยู่ที่ 10,000 บาท ก็จะหักไปที่300 บาทโอเคไหมครับก็คือการหักหน้าที่จ่าย แล้วภงด.1ภงด.3เนี่ยหักหน้าที่จ่ายหักไปให้ใครล่ะอ้าว หักเพื่อยื่นว่าคุณน่ะมีรายได้หักเพื่อแสดงว่าบริษัทได้จ่ายเงินจริงหักและส่งมอบไปที่กรมสรรพากรโอเคไหมครับภงด.1นะแล้วก็ภงด.3ผ่านไปแล้วนะครับส่วนต่อมาครับ คนทั่วไปเนี่ยที่รับเงินเดือนเนี่ยเขาเรียกว่าภงด มันจะมี3ตัวนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนก็คือมีภงด91 90และ94นะ91ก่อนง่ายๆเลย91สระ1เนี่ยสระ1เนี่ยย่อมาจากสระเอซึ่งแปลว่าเงินเดือน91เนี่ยก็คือสำหรับบุคคลธรรมดาที่รับฐานรายได้ที่เป็นเงินเดือนโอเคไหมครับทำงานแบบเป็นงานประจำอ่ะเอางี้ละกันซึ่งจะอยู่ในภงด91 91จำง่ายๆครับ1คือสระเอ เอ สระเอคือเงินเดือน ก็คือเข้าภงด91นะครับโอเค ต่อมานะครับภงด90ครับ90เนี่ยสำหรับคุณ คนที่ไม่มีสระเอคือไม่ได้รับเงินเดือนอยู่ใน90ทั้งหมดเลยโอเคไหมครับโอเค ก็คือไม่ว่าคุณจะรับจ็อบฟรีแลนซ์รับเป็นบำเหน็จนะครับค่าบำเหน็จคอมมิชชั่น เงินได้ต่างๆทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเป็นหมอธุรกิจเฉพาะอยู่ใน90ทั้งหมดโอเคไหมครับเดี๋ยวเราจัดเรื่องนี้ก่อนนะแล้วก็ภงด94 94เนี่ยคือการยื่นครึ่งปีหมายถึงว่า1ปีเนี่ยมันมี12เดือนถูกไหมครึ่งปีเนี่ยคือมิถุนาก็คือเดือนที่6โอเคไหมก็ไปยื่นแค่ครึ่งปีแล้วพออีกครึ่งปีก็ยื่นอีกรอบหนึ่งคนกลุ่มไหนครับที่ต้องไปยื่นในภงด94คนกลุ่มที่อย่างเช่นมีทั้งเงินเดือนด้วยหรือมีทั้งคอมมิชชั่นด้วยแต่มีค่าเช่าค่าเช่าคืออะไรค่าเช่าอย่างเช่นให้เช่าบ้านนะครับเช่าตึกนะครับโดยมีสัญญาเช่าพวกนี้ต้องยื่น94คือแบบครึ่งปีหากไม่ยื่นมีความผิดไหมมีความผิดนะครับโอเคไหมแต่ถ้าเกิดคุณรับเงินเดือนทั่วไปเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องยื่น94เนาะโอเคไหมแต่ถ้าเกิดภาษีคุณเยอะมากๆเนี่ยคุณมีความต้องการอยากจะยื่น94ได้ไหมได้เหมือนกันครับเพราะว่าคุณอยากจะแบ่งจ่ายภาษีให้มันไม่เยอะมากอ่ะโอเคป่ะครับโอเค อันนี้คือเราสรุปนะว่ามันจะมีภงด.1ภงด.3ภงด90ภงด91และภงด94โอเคนะกันเขาบอกว่าสิ่งที่แน่นอนที่สุดในชีวิตคือความตายและภาษีคนที่กล่าวไว้คือเบนจามินแฟรงกินนะครับ ความตายและภาษี ก็คือเอาง่ายๆตั้งแต่คุณเกิดมามองโลกครับคุณโดนภาษีเลยครับจนคุณตายครับแล้วเผลอๆเนี่ยบางคนเนี่ยตายแล้วยังโดนภาษีโอเคไหมครับเขาถึงบอกไว้ว่าความตายและภาษีคือสิ่งที่แน่นอนที่สุดในชีวิตเนาะเพราะว่าถ้าเรา เอาง่ายๆถ้าเราพูดถึงว่าการวางแผนภาษีเราวางแผนไปทำไมโดยการไม่พูดภงด.1ภงด.3 90 91 94ก่อนเนี่ยคุณจะไม่เข้าใจเลยว่าคุณอยู่ในหมวดไหนคุณก็จะงงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราวางตรงนี้ให้ก่อนนะครับ วางแผนภาษีไปทำไมนะครับโอเค ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้อ่ะ จริงๆผมทำงานเนี่ยในงานประกันชีวิตมาเนี่ย 12-13 ปีแล้วยังมีคนไม่รู้ว่าวางแผนภาษีไปเพื่ออะไรนะครับวันเนี้ยเราอยากจะมาให้ความรู้จริงแล้วให้ข้อกระจ่างจริงๆนะครับตอนเมื่อคุณเนี่ยมีรายได้นะมีเงินเดือนมีคอมมิชชั่นต่างๆเนี่ยคุณก็จะโดนหักเขาเรียกว่าหักนะที่จ่ายไปเวลาคุณไปรับจ็อบจากที่ต่างๆคุณโดนหักไป 3% ซึ่งหมายถึงว่าตอนที่คุณได้เงินมาแล้วคุณไม่รู้ไงว่าคุณโดนหักตังไปอ่ะโอเคป่ะคุณทำงานบางทีคุณไม่รู้ว่าคุณโดนหักภาษีไปแล้วซึ่งเงินก้อนนั้นน่ะขอคืนได้ถูกต้องตามกฎหมายด้วย นั่นแหละคือการวางแผนภาษีแต่พอคุณแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันซับซ้อนน่ะตัวเลขมันซับซ้อนไม่อยากจะรับรู้เลยกับเรื่องพวกเนี้ย คุณก็ไม่วางแผนถูกไหมพอคุณไม่วางแผนเงินที่ คุณต้องเสียไป คุณก็เสียให้กับภาครัฐโอเคไหมครับไม่ใช่บอกว่าเงินภาษีที่คุณเสียไปให้กับภาครัฐแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับมันก็ไปบำรุงประเทศหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเหมือนกันแต่เขาให้สิทธิ์คุณเพื่อขอคืน แต่ถ้าเกิดคุณไม่ขอคืนมันเหมือนเอาง่ายๆวันเนี้ย คุณจะได้เงิน100บาทคุณได้90บาทคุณเสียไป10บาทเพื่อไปบำรุงประเทศถ้าคุณเป็นคนดี คุณให้10บาทเพื่อบำรุงประเทศบำรุงประเทศก็ถือว่าก็โอเคไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้10บาทของคุณคืนนั่นแหละครับทำไมคุณต้องวางแผนภาษีถูกไหมครับ แล้วทำให้ได้คุณน่ะ ได้เงินของคุณคืนกลับมาโอเคไหม ซึ่งถามว่า เอาถามกันตรงๆเลยเวลาที่คุณทำงานแล้วคุณได้เงินน่ะ คุณได้เงินมาแล้วคุณโดนหักอ่ะนั่นมันคือน้ำพักน้ำแรงของคุณหรือเปล่าคุณลองตอบก่อนใช่น้ำพักน้ำแรงของคุณไหมครับ ที่คุณทำงานมา แล้วคุณโดนหักไป 10% 5% อย่างเงี้ย ใช่น้ำพักน้ำแรงของคุณไหมครับ มันคือน้ำพักน้ำแรงของคุณเลยที่คุณทำงานไปและโดนหักเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่วางแผนภาษีหรือคุณไม่ขอคืนแสดงว่าคุณโดนตัดน้ำพักน้ำแรงของคุณออกไป นั่นแหละคือการวางแผนภาษีเพื่อ ใช่ค่ะขอบคุณนะครับ นั่นแหละสมมุติคุณทำไปเต็ม100อ่ะคุณทำไป120อ่ะแล้วคุณโดนหัก20อ่ะคุณไม่อยากได้คืนเหรอ คุณก็ต้องอยากได้คืนอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าคุณไม่รู้หรือหลายๆคนที่ดู ไม่รู้แล้วมีคนอีกมากมายไม่รู้ว่าขอคืนได้ เพราะฉะนั้นนั่นคือหลักการวางแผนภาษีทำอย่างไร ให้คุณได้คืนภาษีก้อนนั้น คือการศึกษาครับว่าเท่าไหร่คุณถึงเสียภาษีเท่าไหร่คุณถึงไม่เสียภาษีโอเคไหมครับแล้วเวลาขอคืนเนี่ยอย่ามาคิดว่า 10-20 บาทนะไม่ใช่นะจ๊ะ คืนกันเป็นหลักพันหลักหมื่นนะจ๊ะโอเค นั่นคือเคล็ดลับวันนี้นะครับที่อยากจะแบ่งปันให้ฟังเลยนะครับว่าเท่าไหร่ ถึงขอคืนภาษีได้โอเค คนที่โดนภาษีคือคนที่มีรายได้นะครับรายได้ ทั้งปีนะครับเกิน 310,000 บาทโอเคไหมแล้วคราวนี้ต้องทำยังไงบ้างล่ะถ้าเกิดคุณมีรายได้ไม่ถึงง่ายๆครับเดินไปที่กรมสรรพากรครับแล้วแจ้งเขาครับแล้วถามเขาครับว่า ผมเองอ่ะมีรายได้ไม่ถึงอัตราฐานภาษีผมอยากจะขอภาษีคืนผมควรต้องทำอย่างไรดีเหรอครับพี่ถามเขาไปเลยครับง่ายๆสุดครับสรรพากรพื้นที่เขตที่อยู่ใกล้ๆคุณครับเพราะว่าเอาจริงพนักงานของสรรพากรเนี่ยเขายินดีต้อนรับแล้วก็ให้บริการคุณนะครับแล้วสอนคุณนะครับเพื่อทำให้คุณน่ะถูกต้องเพราะบางคนเนี่ยเขาไม่รู้จริงๆก็ไม่กล้าเข้าไปโอเคไหมถ้าเกิดคุณเดินเข้าไปในพื้นที่เนี่ยอย่างเช่นผมเมื่อก่อนนะผมก็ไม่ได้มีความรู้แบบวันนี้เนาะผมก็เดินไปเลยพี่ครับผมอยากจะมา ขอคืนภาษีแต่ผมไม่มีความรู้จริงๆครับพี่ช่วยสอนผมหน่อยได้ไหมครับเขาก็จะยินดีเลยครับเขาก็จะเรียกมานั่งที่โต๊ะแล้วก็คุยแล้วก็อธิบายให้เราฟังเลยครับและน่ารักมากๆครับเป็นสิ่งที่ดีเนาะแต่ให้จำไว้ว่าถ้าเกิน 310,000 นะ คุณเสียภาษีนะแต่เสียภาษีเท่าไหร่ต้องไปดูในไลฟ์ถัดไปตามอัตราภาษีก้าวหน้าถ้าเขาหักไว้สำหรับคุณเนาะตามภงด.3เนี่ยเยอะเกินไปคุณขอคืนได้นะครับสำหรับวันนี้ผม Natthawat ก็ขอลาไปก่อนในการไลฟ์ของวันนี้นะครับแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามของวันนี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้ผมอย่างต่อเนื่องขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ